สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำผัดไทยทานกันเองนะคะ ก็จะมีสูตรน้ำซอสผัดไทยทำไว้เพื่อที่เวลาเราจะทานผัดไทยก็จะง่ายสะดวกนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะเพิ่มกุ้งสดก็สามารถเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ อันนี้เราทำน้ำซอสผัดไทยก่อนนะคะ น้ำมะขามเปียกเข้มข้น7ช้อนนะคะ น้ำมะขามเปียกเราไม่ใส่ปูนช้อนนะคะ น้ำซอสผัดไทยนะคะ จะไม่ใส่หอมแดงพริกใหญ่กระเทียมนะคะ ถ้าเป็นน้ำซอสของผัดเส้นจันทร์นะคะ ของทางจันทบุรีเขาก็จะใส่พวกหอมแดงกระเทียมพริกใหญ่แห้งนะคะกลิ่นก็จะไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้เราทำผัดไทยแล้วก็จะปรุงน้ำซอสแค่เครื่องปรุงอย่างเดียวนะคะ น้ำปลา8ช้อนค่ะ น้ำตาลปี๊บ160กรัมค่ะ แล้วก็จุดไฟเลยนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายแล้วก็ให้เดือดนะคะ ให้เดือดพล่านเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ เดือดสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่เราก็นำมาใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะคั่วถั่วต่อค่ะ ใช้ไฟอ่อนคั่วถั่วนะคะ คั่วจนถั่วสุกค่ะ อันนี้เราคั่วมาจนหอมแล้วนะคะ มีกลิ่นหอมแล้วค่ะ เราก็จะลองชิมว่าถั่วใช้ได้หรือยัง นี่ถั่วใช้ได้แล้วนะคะ สุกแล้วมันมากเลยค่ะ เราก็จะปิดไฟแล้วก็ ยกออกพักไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำผัดไทยเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้นะคะ ก็จะมีหอมแดงสับนะคะ มีกุ้งแห้ง มีไชโป๊สับ แล้วก็เต้าหู้นะคะ แล้วก็จะมีเส้นเล็กนะคะ อันนี้100 กรัมค่ะ ถั่วงอกประมาณถ้วยหนึ่ง แล้วก็ใบกุ้ยช่ายครึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็มีไข่ไก่ด้วยนะคะ นี่เราใช้น้ำมันหมูนะคะ มันจะเป็นขาวๆ เอาเต้าหู้ลงไปผัดก่อนนะคะ ผัดเต้าหู้จนเหลืองดีแล้วนะคะ เราก็เอา หอมแดงกุ้งแห้งไชโป๊ลงไปทีเดียวเลยค่ะ อันนี้เราใช้ไชโป๊หวานนะคะ อันนี้ผัดจนหอมแดงหอมก็พอนะคะ แล้วก็ ใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ ผัดแค่ถั่วงอกสลดนิดหน่อยพอค่ะ นี่สลดนิดนึง แล้วก็ ใส่เส้นค่ะ ใส่น้ำซอสที่ทำไว้นะคะ4ช้อนค่ะ แล้วก็น้ำสะอาดเติมอีก 4 ช้อนนะคะ น้ำซอสที่เราทำจะเข้มข้นนะคะ ต้องเติมน้ำเปล่าลงไปด้วย เพื่อให้เส้นนิ่มด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเติมเครื่องอีกสักช้อนหนึ่งนะคะ ผัดให้เข้ากัน ให้เส้นนิ่มนะคะ เส้นนิ่มดีแล้วเราก็จะดันไปข้างหนึ่งค่ะ ใส่ไข่ คนไข่ไม่ต้องให้สุกหมดนะคะ ให้จับตัวเป็นก้อน สักนิดนึง ขนาดนี้นะคะ จับตัวเป็นก้อนนิดนึงก็คลุกได้เลยค่ะ เราก็จะนำ กุ้ยช่ายใส่ลงไปเลยนะคะ นี้เราผัดให้ไข่สุก แล้วก็ให้กุ้ยช่ายสลด ไข่สุกแล้วใบกุ้ยช่ายก็สลดดีแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟจะเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปของพวกเราคลิปต่อไป และพูดคุยกับสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ